สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาจารย์ประจักษ์ชี้ ป้ายหาเสียงรีไซเคิล ถ้าเป็นเมืองนอกคงชื่นชมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ แต่ไทยกลับกลายเป็นเรื่องร้องเรียน กกต.วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ทวิตข้อความแสดงความคิดเห็นผ่านทวิตเตอร์ แอท ประจักษ์ก้อง ในกรณีร้องเรียนป้ายหาเสียงของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ความว่า ป้ายหาเสียงรีไซเคิลได้ ถ้าเป็นประเทศอื่น คณะกรรมการการเลือกตั้งคงออกมาชื่นชมว่าช่วยลดขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม เป็นการหาเสียงที่สร้างสรรค์ สะท้อนวิสัยทัศน์ ยุค Climate Crisis และคงไม่มีใครหาเรื่องไปฟ้องร้อง แต่ที่ประเทศไทยกลายเป็นเรื่องร้องเรียนที่กกต.รับมาพิจารณา อนิจจา ทั้งนี้หลังจากโพสต์มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เห็นด้วยกับข้อความของอาจารย์ประจักษ์เป็นจำนวนมาก และรีทวิตข้อความดังกล่าวมากถึง สามหมื่นสองพัน ครั้ง ทั้งนี้ทวิตดังกล่าวสืบเนื่องจากกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เข้าแจ้งความเอาผิดนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เรื่องป้ายหาเสียงทำกระเป๋าของนายชัชชาติผิดกฎหมายเลือกตั้ง เพราะเป็นการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณได้เป็นตัวเงินเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลือกตนเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ